กลับมานะครับกับยกกำลังอร่อยตอนนี้เนี่ยอย่างที่คุณปอนปอนแนะนำไปว่าวันนี้เป็นวันเรื่องของปลาถ้าพูดถึงปลาแล้วเนี่ยทุกคนต้องนึกถึงปลาดิบแล้วก็อาหารญี่ปุ่นนะครับวันนี้เนี่ยยกกำลังอร่อยนำร้านอาหารร้านอร่อยครับร้าน
ชีสไข่หวานกรอบ
TEPPAN มาแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักกันครับผมก่อนอื่นขอสวัสดีเชฟก่อนนะครับเชฟยิ่งแล้วก็
ครับสวัสดีครับ
คุณมนตรีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครั บโอ้วันนี้แบบตื่นตาตื่นใจอ่ะ
ตื่นตาตื่นใจดูตุมๆนะคุณ
อลังการมากเรายกครัว
ใช่แล้ว
นะครัวญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ
ครับ
ของเตรียมมาอยู่ข้างบนเลย
มาให้ในรายการเลย
ใช่แล้วครับผม
นะครับผมวันนี้อยู่กันกับ คุณมนตรีนะครับ
แล้วก็เชฟยิ่ง
แล้วก็เชฟยิ่งนะครับผมอ่ะจากร้านไหนกันพี่โอ๊ตพาพี่แอนดี้พามา
ครับผม จากร้าน TEPPAN เดี๋ยวสัมภาษณ์คุณมนตรีสักเล็กน้อยที่มาที่ไปของร้าน
พี่ปัน
TEPPAN
อ่าครับผมสวัสดีครับพี่มนตรีครับ
สวัสดีครับ
เรียกว่าพี่จูดได้ไหม
ได้ครับ
ร้านเล็กๆชื่อเล่นกันนะ
นะครับเรียกชื่อเล่นนะครับชื่อพี่จูดนะนี่ภาพจากร้านมาแล้วนะครับ
ครับผม
ร้าน TEPPAN ร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับผมถามพี่จูดหน่อยว่า ทำไมถึงเปิดร้านอาหารญี่ปุ่น
ของขาดเยอะเลยนะ
อันที่จริงแล้วเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนชอบอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้ว
อ่า อ่าครับ
แล้วก็ไปสรรหามาว่าเราจะเปิดร้านไหนดีที่มัน
อืม
คุณภาพดีแล้วก็ราคาไม่แพงเหมาะกับ สำหรับคนภูเก็ตในเมือง
อ่
ครับ
กินกัน
าครับ
ก็เลยคิดเปิดร้านนี้ขึ้นมา
อ่า
คุณภาพแล้วก็ราคาต้องไม่แพงมาก
อ่าโอเคก็คือคุณภาพกับราคาก็ไปด้วยกันอย่าง
ใช่
มีสมเหตุสมผลนะ
ใช่อันนี้คือผมไปชิมมาแล้วแหละนะร้านอาหารร้านนี้เนี่ยคือผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบทานอาหารญี่ปุ่นแล้วที่นี่เนี่ยนะครับรับรองว่าไปแล้วไม่ผิดหวังเพราะไม่ใช่แค่คุณภาพของอาหารคือปกติคนทานอาหารญี่ปุ่นเนี่ยจะทราบกันดีเวลาชิมหรือทานเข้าไปจะรู้เลยว่าสดไม่สดอร่อยไหมหรือว่า
ใช่
วัตถุดิบที่ใช้เนี่ยมันเขาเรียกอะไรนะปริมาณเนี่ย
ถูกต้อง
โอเคไหม
เพราะว่าอาหารญี่ปุ่นเนี่ยเขาเน้นเรื่อง
ความสด
รสชาติของความเป็นธรรมชาติ
ของวัตถุดิบ
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า
ครับ
รสชาติวัตถุดิบมันไม่พร้อมหรือว่าวัตถุดิบไม่สดจริงเนี่ย
ครับผม
มันก็จะไม่อร่อยเลยเพราะมันไม่ได้พึ่ง
ถูกต้อง
เครื่องปรุงรสเยอะแยะมากมายขนาดนั้น
ถูกต้องใช่ครับครั้งแรกที่ผมชิมซูชิที่นี่ก็คือคำแรกที่ทานปกติจะมุ่งหาแซลมอนก่อนเลย
อ่า
พอกินแซลมอนเข้าไปอย่างแรกคือขนาดของชิ้นมันไม่ปกติคือมันใหญ่กว่าปกติเยอะคำว่าปกติผมเทียบกับร้านอาหารที่อยู่บนห้างทั่วๆไปนะ ที่นี่ใหญ่โตมโหฬารและเต็มปากเต็มคำมาก
ใช่แล้วครับ
คุณแล้วก็ยังมีเมนูแนะนำอีกหลายเมนู นะครับไม่ว่าจะเป็น เดี๋ยวดูภาพดูบรรยากาศภายในร้านก่อนบรรยากาศภายในร้านเนี่ยรู้สึกร้านจะเปิดตอนเที่ยงใช่ไหมครับ ร้านจะเปิดตอนเที่ยงถึงกี่โมงนะครับ
มัน
11 โมง
ถึง 5 ทุ่ม
11 โมงครึ่งถึง5ทุ่ม
ถึง 5ทุ่ม
ทั้งชีสปูอัด
10 โมงครึ่งถึง 5
11 โมง
ไข่หวาน
ทุ่ม
กุ้งเทมปุระเยอะแยะเลย
ครึ่งถึง5 ทุ่มครับร้านตั้งอยู่ตรงไหนครับพี่จูด
อยู่ถนนโกมารภัจจ์ครับใกล้ๆกับสี่แยกวชิระ
อ่
โอเค
นะฮะ
าก็คือ
ใกล้ๆกับโรงเรียนวิทยาสาธิต
ครับผม
อ่าโอเคครับก็น่าทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วล่ะนะ
ใกล้ๆกัน
ใช่ใช่ใช่
อ่าโอเคครับผม
นะครับถ้าเกิดใครแวะเวียนไปเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าหน้าชัดร้านชัดเจนอยู่ติดกับร้านตำมั่วเลยสาขาใหม่ที่เขาเพิ่งเปิดเดี๋ยววันหลังเราเชิญร้านตำมั่วมาบ้าง
อ่า ใช่ ถูกต้องนะเราก็วันนี้ญี่ปุ่นก่อน
นะ วันนี้ญี่ปุ่นกันเดี๋ยวมีไทยอีสาน
แล้วเดี๋ยวเราไปอีสานเออแซ่บๆนะครับอ่ะเดี๋ยวถามพี่จูนนิดนึงครับว่าเออ ชอบทานอะไรที่สุดที่บอกว่าชอบทานอาหารญี่ปุ่นเนี่ยโดยปกติเป็นคนชอบทานอะไรของอาหารญี่ปุ่น
ผมอ่ะชอบทานแซลมอนฮะแซลมอนซาซิมิเนี่ยแบบ
แซลมอนเอาเหมือนผม
ที่นี่เนี่ยเป็นเกรด 3A
เกรด
ซึ่ง
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวนะคุณ
หาทานยากครับในภูเก็ต
เท่าที่ผมเคย ทานเนี่ยเท่าที่ผมเคยทานที่ของที่นี่เนี่ยขนาดของชิ้นจะหนามากและอีกอย่างหนึ่งคือคุณเคยได้ยินคำว่าละลายในละลายบนลิ้นป่ะ
อ่า เออเนาะ
เออเนื้อที่เนี่ยอย่างนั้นเลยละลายบนลิ้นคุณ
ใช่เพราะว่า คือบางทีเนี่ย ของมาอย่างที่มันเป็นแบบเกรดธรรมดามันก็อร่อยแบบธรรมดา
ครับ ครับ
แต่วันนี้อันนี้ 3A อ่ะแสดงว่ามันจะต้องอร่อยแบบ
3A
3A
Triple A ถ้าเทียบกับเพชรเนี่ยถือว่า
เออ
AAA นี่ถือว่าสุดยอดที่สุดของเพชรแล้วนะคุณ
ใช่ อร่อยมาก
ครับผม
นะครับอ่ะถามพี่จูนนิดนึงแล้วเป็นยังไงบ้างกระแสการตอบรับตั้งแต่เปิดร้านมาร้านเป็นยังไงบ้าง
ติดแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ลูกค้าแบบ เยอะมากครับเพราะว่าเป็นลูกค้าที่มาลองชิมแล้วก็ติดใจมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อ่า
คุณวันที่ผมไปทานนะคุณนะ
ส่วนมากจะเป็นลูกค้าแบบประจำกัน
วันที่ผมไปทานนะที่ร้านเต็มทุกโต๊ะตั้งแต่หัวค่ำยันตอนกลางคืนนะคุณตอนที่ผมพยายามจะจองที่นั่งให้กับเพื่อนนะแทบจะไม่กล้าจองเลยเพราะว่าคนเดินเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็บอกว่าอ้าวโต๊ะนี้ว่างนี่ทำไมไม่ให้ฉันนั่งบอกอ๋อจองแล้วครับขอโทษ
นะ ใช่ เทจะ เท เท
อ่า
ด้วย โอ้จริงๆคุณแล้วก็มีอาหารหลายอย่างที่ผมแนะนำนะอย่างแรกที่บอกว่าแนะนำกันเลยนะครับที่เด่นๆของที่นี่ก็คืออย่างที่ว่าอย่างตามภาพเลยก็คืออันนี้เป็นซูชิเซต A ของที่นี่คุณ
อ่า
ดูขนาดชิ้นของเขานะ
เดี๋ยวขอดูซูชิเซตเอหน่อย
นี่คือวิธีการแร่นะครับ
นะครับโอ้โหชิ้น
ของเนื้อปลาเขาไม่ได้เสียดายคุณสังเกตจากสีแซลมอนเนี่ยสังเกตได้เลยอย่างแรกคือสี
ถูกต้อง ชิ้นใหญ่ๆนะครับ
และสีส้มมาก
อร่อยอร่อยเลยอ่า
ครับถามพี่เชฟนิดนึงครับแซลมอนผมเคยได้ยินว่าแซลมอนเนี่ยมันต้องเป็นอะไรเรียกมันแทรกไหมพี่
ใช่ครับผมแซลมอน
อันนี้เป็นส่วนไหนของแซลมอนที่เอามาทำซูชิอะพี่
ตัวนี้จะเป็นส่วนสันหลังนะครับจะ
ครับ
ได้ถึงรสชาติของเนื้อแซลมอนแบบเต็มๆเลยฮะ
ครับ ที่เขาพูดกันว่ามันละลายบนลิ้นเพราะว่าไอ้เนื้อไขมันตรงนี้ใช่ไหมที่มันแทรกอยู่
อ่า
ใช่ครับผม
พี่อันนี้มันส่วนของสันหลัง
อ่า
ครับ
ปกติเนี่ยถ้าเกิดนำเข้าจะนำเข้ามาเป็นชิ้นอย่างนี้หรือมาเป็นตัวครับพี่
มาเป็นตัวเลยครับผม
แล้วพี่มาแล่เอา
อ่า โอเคเดี๋ยวเราพูดถึงซูชิเซต A กันหน่อยนะครับนี่ในนี้
ครับ
ในภาพนี่คือซูชิเซต A ถามพี่เชฟหน่อยครับว่ามีอะไรบ้างในซูชิเซต A ครับผม
เซตเอนะครับจะมีหลักเลยก็มีแซลมอนนะครับแล้วก็
มีแซลมอนที่เห็นนี่คือแซลมอน
มีมากุโระ
มากุโระนี่คืออะไร
แล้วก็ เป็นปลาทูน่าครับผมทูน่าสายพันธุ์ yellowfin นะฮะ
ปลาทูน่า ฮะครับผม
แล้วก็เป็นปลาฮามาจิครับ
ปลาฮามาจิครับ
แล้วก็หอยปีกนกแดง
หอยปีกนกแดง
โอ้หอยปีกนกเนี่ยอันนี้ขึ้นชื่อนะคุณ
ครับผมแล้วก็มีปลาสบะดองแล้วก็ปูอัด
แล้วก็ ปลาซาบะดองครับแล้วก็สุดท้ายก็คือปูอัด
ใช่ครับ
นะครับนี่คือซูชิเซตเอ
ครับ คุณผมอยากจะ present ไม่อันนี้ไม่ได้อยากจะชิมนะแต่อยากให้คุณดูขนาดอันนี้คือเท่าที่ร้านที่เขาทำนะครับผมให้ดูไซส์
ใช่ใช่อันนี้เรา confirm เพราะคือ
ให้ดูไซส์ของขนาดชิ้นปลานะครับดูความหนานะคุณ
เออ
น้องบอลลองหยิบโชว์ท่านผู้ชมนิดสักนิดนึงพอดีผมไกลไกลมือ
หยิบโชว์ได้ นี่ไง คุณผู้ชมดู
ครับผมขนาดชิ้น
ดูสิเห็นไหม
เอาชิม
เดี๋ยวสินี่เราให้ดูชิ้นก่อนเป็นไง
สุดๆอ่ะ
เราจิ้ม
คุณเอาเข้าปากอ่ะสาธิตโชว์การกินให้อิจฉากัน
นิดนึง เราจะทานแล้วนะเห็นหรือเปล่า
เห็น
ชิ้นใหญ่มาก
<laughs> เทียบจากขนาดปากของ
อร่อยมากเลยหนึ่งสองสาม
คุณปอนนะครับ คือเราก็ปล่อยให้กับเจ้าของร้านกับเชฟกลืนน้ำลายไปเราก็จะชิมโดยไม่ได้แยแส
อืม
ผมขอหน่อยสิคุณ
นี่หมูสด
ขอน้ำจิ้มขอน้ำจิ้มขอน้ำจิ้ม
อ๋อโอเค
ขอโชยุใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะครับคุณเชฟ
ใช่
ใช่ครับโชยุครับผม
โชยุนะครับปกติผมจะ ซัดวาซาบิ หนักๆนี่ อ่ะหนึ่งสองสามให้อิจฉากันนะจ๊ะ ชิ้นใหญ่มากอันนี้ไม่ติดละ
ถูกต้อง
คือคุณคำว่าละลายในปากอ่ะ มันกำลังละลายอยู่ในตอนนี้
อ่ะ ครับผม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูชิ้นดูอย่างต่อไป
จานที่สองกัน
ดูอย่างที่สองหน่อย
ครับผม อย่างที่สองที่เอามาเสนอวันนี้ก็จะเป็น sexy roll
ถูกต้องครับ
อันนี้เนี่ย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาจริงๆผมทานข้าวปั้นคราวนี้เขาไม่เรียกข้าวปั้นเขาเรียกอะไรนะ
นี่คุณผู้ชมดู
roll ในประเภทของ roll ที่นี่เนี่ยขึ้นชื่อกับตัวนี้มากเพราะสูตรเขาไม่เหมือนใคร
โร ครับผมเดี๋ยวให้พี่เชฟอธิบายหน่อยว่าใน
ครับ
Sexy Roll เนี่ยครับจะมีอะไรบ้างที่เป็นไส้
ครับผม
ที่เห็นอยู่ในนี้ครับ
ครับผม sexy roll นะครับมันจะมี6ไส้ด้วยกันนะครับมี
ครับผม
กุ้งเทมปุระแล้วก็
ครับมีกุ้งเทมปุระ
มีชีส
มีชีสครับปูอัด
มีปูอัดมีไข่หวานแล้วก็แตง
ไข่หวานแล้วก็แตงครับ
แล้วก็ปลาไหลครับผม
ครับผม
แล้วก็สุดท้ายคือปลาไหลย่าง
ปลาไหล ทุกอย่างที่พูดถึงนี้นี่เป็นการรวมของอร่อยทั้งสิ้นนะครับตั้งแต่กุ้งเทมปุระปลาไหลย่างแล้วก็ชีสเขาก็ไม่ได้ใส่แบบขี้เหนียวนะคุณใส่มาเป็นก้อน
ใช่ ถูกต้องครับนี่ไงภาพที่เสร็จแล้ว
นะครับ ถูก
นะครับภาพที่เสร็จแล้ว
แล้วก็มีไข่กุ้งกองให้อีกอ่ะกองหนึ่ง
หยาดเยิ้มมากๆนะครับโอเคอันนี้เป็นสิ่งที่เชฟเขากำลังทำอยู่ตอนนี้แหละ
ครับ
นะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าทำเสร็จก็เดี๋ยวจะให้ดูกัน
เดี๋ยวจะ ครับผม
ในรายการสดๆนะครับ
นี่ผมจะบอกว่าสำหรับเด็กๆที่คิดว่าทานปลาดิบไม่ได้กลัวจะคาวเมนูนี้เป็นเมนูที่ทานแล้วไม่รู้สึกแล้วมีปลาดิบอยู่
ใช่นะครับ
แล้วก็มีความกรุบกรอบของตัวที่เป็นกุ้งเทมปุระอยู่ด้วยอร่อยมาก
ถูกต้องอ่ะคราวนี้เรามาพูดถึงตัวนี้กันอีกตัวหนึ่งที่โชว์กันอยู่ตรงนี
ครับ ตัวนี้เป็นตัว้ชูโรงอีกตัวหนึ่งของที่นี่เลย
ตัวนี้เรียกว่าอะไรครับ
คุณ อันนี้เนื้อโกเบหรือเปล่าครับเนี่ย
TEPPAN เนื้อโกเบ
ครับผมเทปังเนื้อโกเบครับ
ครับผม
ชื่อเหมือนชื่อร้านเลย TEPPAN แปลว่าอะไรครับ
TEPPAN นี่คือ คนไทยรู้จักไปทั่วๆไปนะครับคือเป็น
ครับ
TEPPAN กระทะร้อน
อ่า
เราจะเน้นความสดและก็ความสะอาดเป็นหลักครับ
อ่า
ครับ
ก็คือเหมือนกับสเต็กนี่แหละใช่ไหม
ใช่ครับผม
อื
เชฟไปถึง
ม
อ๋อก็คือนี่เห็นไหม
คุณที่อื่น
นี่กำลังย่างกันอยู่เนื้อชิ้นหนามากอันนี้ปอนไปชิมมาเพราะว่าพี่แอนดี้ไม่ทานเนื้อใช่ไหมแต่อันนี้เราไปชิมมาแล้วเพราะว่า
ครับ ไม่ทานเนื้อใช่แล้ว
มันแบบหยาดเยิ้มหยดย้อยสุด
คุณผมขอนิดนึงปกติเนี่ยผมไม่ได้ทานเนื้อแต่ผมทราบกิตติศัพท์ของคำว่าเนื้อโกเบมา
ๆใช่
ว่าเนื้อโกเบเนี่ยไม่ได้โคที่เลี้ยงเนี่ยไม่ได้เลี้ยงแบบธรรมดา
ถูกต้อง
เขาเลี้ยงด้วยเบียร์ให้ฟังเพลงคลาสสิกแล้วเนื้อมันจะออกมานุ่มมากอันนี้ให้คุณอธิบายนิดนึงถึงความนุ่มของมัน
ใช่ ใช่ ใช่แล้วนี่ไงมันนุ่มมากจริงๆคุณผู้ชมแล้วก็ย่างกำลังดีไม่สุกจนเกินไปแล้วก็ไม่ดิบจนเกินไปนะเพราะฉะนั้นเนื้อมันก็จะยังไม่แข็งนะครับแล้วก็เวลาเสิร์ฟก็เสิร์ฟเป็นเซตแบบนี้ด้วยเห็นไหม
ครับ ครับผม อืม เสิร์ฟเป็นเซตคือมี
นี่ก็คือมีสเต็กนะครับมีเครื่องเคียงก็คือน้ำจิ้มนะครับแล้วก็มีข้าวมีซุปมิโซะ
ข้าวให้ อ่า เครื่องเคียง ครับ มิโซะซุปครับ
แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือ
คิมจิ
กิมจิ
ครับ
เราจะชิมแล้วเพราะว่าคุณแอนดี้
ชิมไม่ได้
ชิมไม่ได
เดี๋ยว
้
ถามพี่จูสักนิดนึงเซตนี้ราคาอยู่ในสนนราคา
900 บาทครับ
900 บาท
คุณผู้ชม
สำหรับคนที่ไม่ได้ทานเนื้อจะไม่ทราบ
มันคือเนื้อโกเบแท้ๆที่ชิ้นหนามากขอบอกจริงๆเราจะชิมอุ้ยน้ำจิ้มหยดด้วยจะชิมแล้ว
ครับ ดูตาโตขึ้นมาทีเดียวเชียว ครับ
หอมมาก
เอาสิให้รู้กันไป อย่ากรี๊ดออกมานะ
มันนิ่มมากเลยอ่ะ
<laughs> คุณอย่าลอยขึ้นไปบนฟ้าเหมือนการ์ตูนนะไม่ได้นะ ใช่ไหมอร่อยนะครับปกติเนื้อโกเบ
มีความสุข
อย่างที่อื่นเนี่ยถ้าชิ้นประมาณนี้จะตกอยู่ที่จานละประมาณ 1,200หรือถ้าถูกๆก็ประมาณ
ใช่
พันนึง
ใช่
ที่นี่อยู่ในราคาที่คุณคิดแบบ
900 บาท
900 บาทนะครับไม่ใช่ของไม่ดี
นะครับ
ผมบอกไว้ก่อนไม่ใช่ของไม่ดีแต่ที่นี่ connection เขาดีเขานำของดีเข้ามาได้
ถูกต้อง เราไม่ใช่ชิ้นเล็กๆเลยนะคุณผู้ชม
เออ
อิ่มอร่อย
ครับ
นะครับแล้วก็จบในหนึ่งชุดนะครับ
แล้วก็วันที่ผมไปทานนะเนื้อโกเบออกเกือบทุกโต๊ะ
ใช่
แต่โอเคผมไม่ได้ทานนะอันนี้พูดตามความจริงก็คือผมไม่ได้สั่งทานเพราะผมไม่ได้ทานเนื้อ
จริงๆ แต่เราทาน
แล้วทุกโต๊ะมีเนื้อโกเบทุกโต๊ะอะคุณและเมนูนึงก็คือเมนูที่เชฟกำลังทำอยู่ก็คือ
ใช่
sexy roll นี่แหละตัวชูโรงของเขา
โอเคครับเราไปดูนี่ตัวต่อไปที่กำลังเชฟกำลังโชว์อยู่นี่
อันนี้อยู่ในหมวดนิกิริใช่ไหมครับ
ในทีวี อันนี้ก็คือข้าวปั้น
ครับ
ครับ
ใช่ไหมซูชินี่แหละ อันนี้โอโทโร่นิกิริคืออะไรครับเชฟอธิบายนิดนึงโอโทโร่นิกิริ
โอโทโร่นิกิรินี่คือเป็นปลาไอทูน่าสายพันธุ์ bluefin นะครับ
อ่าฮะ
ที่แพงมากๆครับของญี่ปุ่น
ไอตัวใหญ่ๆที่ผมเคยเห็นในทีวีป่ะครับเชฟ
ใช่ครับผม
ที่แบบว่าตัวใหญ่กว่าคนเท่าคนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับตัวนึงประมาณตัวใหญ่สุดประมาณ300กิโลครับ
ครับผม
โห300 กิโล
คุณเดี๋ยวก่อนนะไอทูน่าที่ผมไม่แน่ใจมันตัวนึงมันเหยียบหลัก เท่าไหร่นะ
300 กิโลเลยอ่ะ
มันตัวใหญ่คุณผมเคยเห็นในสารคดีอะนะ
คุณแอนดี้ แล้ว แล้วมันพิเศษตรงไหนครับเชฟมันต่างจาก ซูชิเนื้อ
ตรง
ส่วนอื่นของทูน่ายังไง
หน้าทูน่ายังไง
โทโร่นี่คือโอโทโร่นะครับคือว่ามันเป็นปลาที่มีไขมันแทรกและเป็นปลาน้ำลึกนะฮะ
ครับ
อ่าฮะ
ที่หากินได้ยาก
ครับผม
อืม
มันเป็นช่วงไหนของตัวมันครับเชฟ
โอโทโร่นี่เป็นราวท้องปลาครับผมเป็นราวท้องของปลาโอโทโร่
อ๋อ พูดถึงเนื้อปลานะ
ครับ
ท้องปลานี่มันเป็นของที่แบบ
ถูก
สุดยอดแห่งความเซ็กซี่นะ
มันมีไขมันดีโอเมก้า 3กินแล้วสลัด
ใช่ โอเคแล้วอันนี้เป็นเชฟแนะนำไหมถ้าเกิดว่าไปทานที่ร้านนี่ซูชินี่ต้องโอโทโร่หรือเปล่า
ใช่ครับผมมีโอโทโร่กับมัตสึสกะครับที่แนะนำ
โอโทโร่กับมัตสึสกะอ่ะพูดถึงมัตสึสกะแล้วเดี๋ยวเราทำให้ดู
อืมครับ ว่ามาซึสกะคืออะไร
เดี๋ยวเราทำมัตสึสกะให้ดูนะครับอ่ะพูดถึงอ่ะอันนี้อีกอย่างหนึ่งของเซ็กซี่มากจริงๆ
ครับผม ครับ
ก็คือเวลา
อันนี้จะเป็นเซตเบนโตะไหมคุณเรียบ
ใช่นะหลายๆคนชื่นชอบเพราะว่าเซตเบนโตะเนี่ยมันพิเศษตรงที่ว่า1เซตก็รวมของพิเศษ
รวมทุกอย่างแล้วรวมทั้งตัวที่มีซูชิด้วยมีข้าว่ปั้นด้วยแล้วก็ที่สำคัญเซตนี้จะเป็นซูชิ
ใช
เป็นเบนโตะของชุด แซลมอนใช่ไหมคุณ
ใช่
แซลมอนเซต
เบนโตะแซลมอนเซตเดี๋ยวเราเอารูปให้ดูครับ
ครับ เซตนี้ไม่แพงคุณหนึ่งอิ่มหนึ่งอิ่มนี้อยู่ในส่วนราคาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งอิ่มนี่ไง เห็นไหมแซลมอนย่างชิ้นใหญ่ๆสวยงามมาก เออ
อันนี้คุณ ให้คุณจุดแจ้งราคาเท่าไหร่ครับผมเซตนี้
190 บาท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 เองอ่ะ
อิ่มนะคุณ แล้วที่สำคัญตอนนี้มีโปรโมชั่นอันนี้ด้วยดึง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 ชาเขียว
เออ
refill มูลค่า39 บาทดื่มไปเลยอร่อยอร่อยนะครับเดี๋ยวขอแอบชิมนะชิมได้ป่ะ
เออ น้ำมัน special มาก อ่ะ
แล้วเขาเสิร์ฟมาอย่างนี้จริงๆนะ
เออเอออ่ะโอเค
อืม ครับผม
เราอ่ะ เห็นของที่
ครับ
ลูกสาวเราไปถ่ายมาแล้ว
ครับผม
นะแต่ว่าเดี๋ยวเรามีอีก2อย่างนะให้ดู
ที่จะมาทำโชว์กันแล้วเดี๋ยวดูหน้าตาสำเร็จรูปของ
ใช่
Sexy Roll ด้วยว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ
ใช่ นะครับอ่ะเดี๋ยวไปเบรกกันแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวมาอยู่กันต่อยกกำลังอร่อยกำลังแบบ
ฟินเลย
ละลานตาไปหมด
<laughs> ครับ เสร็จแล้วกับ Sexy Roll ของเราคุณดูความอลังการนะครับอันนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะทำโชว์ในรายการเพราะทุกจานที่ออกจากเชฟยิ่งไปเป็นเยี่ยงนี้
ใช่ ถูกต้องอันนี้เรา confirm เพราะเราเห็นแล้วก็
confirm
ขายดีมาก
เราแฝงตัวไปทานแบบไม่ให้เชฟยิ่งรู้ว่าเราจะเอามาออกรายการนะคุณเป็นเยี่ยงนี้
ใช่ใช่ ใช่แต่ว่าเดี๋ยวถามระหว่างก่อนที่เราจะชิมครับถามเชฟยิ่งก่อนว่าเชฟยิ่งกำลังจะทำอะไร
ครับ ครับ
ตอนนี้ทำเป็นเมนูของชูโทโร่นิกิรินะครับ
อยู่ ชูโทโร่นิกิริที่เมื่อกี้เราคุยกันหรือเปล่าอ๋อเมื่อกี้เราพูดถึงโอโทโร่ใช่ไหม
เกริ่นกันไว้ อันนี้คือโอโทโร่คือเนื้อปลา
อันนี้ชูโทโร่นิกิรินี่คืออะไรครับเชฟ
เป็นส่วนเหนือจากราวท้องขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับผมจะเป็นไขมันน้อยกว่าโอโทโร่หน่อย
อ่า ไขมันน้อยกว่านิดหน่อย
ครับผม
ครับผม
แต่ก็เป็นส่วนพิเศษเหมือนกัน
ใช่ครับผม
ระหว่างที่เชฟกำลังโชว์เดี๋ยวมีเห็นว่าจะมีการเผาไฟอะไรด้วยสักอย่างหนึ่งผมขอแอบชิม Sexy Roll สักเล็กน้อย
อ่าอัน
ไหนๆก็อยู่ตรงหน้าแล้ว
เชฟอันนี้ชูโทโร่นี่ก็คือเสร็จแล้วหรือเปล่า
ครับผม
อันนี้ก็เสร็จแล้ว
อันนี้ชูโทโร่นะครับอีกเมนูที่เชฟกำลังจะทำคือ
คุณผู้ชมดูเนื้อ
คือมัตสึสกะ
มัตสึสกะอันนี้ที่เห็นอุปกรณ์มีการเผาไฟเกิดขึ้นเดี๋ยวจะทำโชว์ให้ดูนะครับ
ครับผมมัตสึสกะนิกิริฮะ
คุณแอบชิมเซ็กซี่โรกันเถอะน้ำลายไหล
ใช่
ครับอ่ะ
อ่ะ
เริ่ม
เดี๋ยวเราจะคีบให้ดูคุณผู้ชม
ถึงความสวยงามของมัน
หนึ่งชิ้นใหญ่ๆเลย
คือผมกินเซ็กซี่โรเข้าไป2ชิ้นผมจุกแล้วอะ
นี่
แล้วก็อิ่มมาก
คุณผู้ชมดู เห็นครบทุกอย่างไหม ปูอัดไข่
แล้วตอนนี้นะครับคุณ ที่ร้านมีโปรโมชั่นด้วยนะ
ชีส เออใช่
เห็นว่ามีที่ร้านมีโปรโมชั่นถ้าเกิดเช็คอินอะไรลดกี่เปอร์เซ็นต์ครับคุณจุดแจ้งข่าวนิดนึง
ลด 10%ครับ
ลด 10% ที่ต้องทำยังไงบ้าง
เช็คอิน
เช็คอินเฉยๆเฉยๆเลยแล้วก็เอาให้ที่พนักงานน้องที่เช็คอินเช็คบิลดูนะครับก็จะลดให้ทันที
เช็คอิน ใช่ใช่
10% นะซึ่งอาหารก็ไม่ได้แพงอยู่แล้วครับเพราะว่าวันนั้นไปทานกันเต็มโต๊ะก็แบบว่า 4-5 คนก็ ไม่เขาเรียกอะไรพันนิดๆก็ไม่แพงนะคุณ
พ่น
กับข้าวหลายอย่างทีเดียวเชียว
ปาดน้ำจิ้มกิน
โอเคครับเขาบอกมาว่าควรปาดน้ำจิ้มนี้
อ่า
โอเคมาแล้วคุณดูความใหญ่โตของมันเทียบขนาดปากนะครับ1
อ่า
2 3มันควรจะหายเข้าไปใช่ไหม เงียบเลย
เราไม่ได้เราก็พูดไม่ได้
เพราะมันเต็มปากเลย
คุณผู้ชม
อันนี้ขั้นตอนเด็ดครับขั้นตอนเด็ด
ที่มันอยู่ในปากเนี่ย มันคือความอร่อยล้วนๆขอบอก
ครับ ทำไมต้องเผาเลยครับเชฟ
ก็เราเผามัตสึสกะนะครับทำให้กลิ่นหอมของเนื้อมันยิ่งขึ้นมาได้เป็นที่โดดเด่นมากขึ้นครับผม
ครับ น้องปอนได้ยินไหม
ดึงเอาความหอมขึ้นมาฮะ
สุดๆคุณผู้ชม
ฟินผุดผุดฟินผุดผุด
อ่ะ เชฟย้ำอีกทีหนึ่งชื่อ
ชื่อเมนูนี้คือ
เมนูว่า
มัตสึสกะนิกิริครับ
มัตสึสกะนิกิริ
มิสสกะนิกุริ คำว่านิกุริก็คือข้าวปั้นถูกไหมครับ
ใช่ครับผมถูกต้องครับ
โอเคผมเข้าใจถูก คุณปอนเป็นลาภปากของคุณแล้วแหละผมถ้าผมเดาไม่ผิดนะคำนึงไม่ต่ำกว่า300อะคุณ
คุณผู้ชม
เพราะว่าที่โรงแรมผมเคยทานนะเนื้อประมาณนี้ที่ผมเคยสั่งให้เพื่อนๆทานจะตกอยู่ประมาณคำละ600กว่าบาท
โอ้โห
ใช่ไหมอันนี้อยู่คำละเท่าไหร่ครับเชฟ
เชฟ เราพูดถึงความ
คำนี้ 350 บาทครับผม
350 บาทก็ราคาไม่แพงนะ
เราพูดถึงความ special ของเนื้อหน่อย
ครับ เนื้อชนิดนี้มีความพิเศษยังไงครับผม
มัตสึสกะตัวนี้นะครับเป็น วัวจากญี่ปุ่นนะครับจากเมืองโกเบนะฮะ
ครับ
อ่า
ซึ่งเขาเลี้ยงดูแบบดีมากนะครับทั้งเปิดเพลงให้ฟังให้กินเบียร์นวด
ครับ ครับ
ตอนเช้าเย็น
แล้วอันนี้ต่างกับเนื้อโกเบที่เป็นเนื้อโกเบกระทะร้อนยังไงอะครับ
เนื้อโกเบจะเป็น เกรดอีกเกรดหนึ่งครับครับผมมัตสึสกะ
อีกเกรดหนึ่งอันนี้จะเป็น top กว่า
ใช่ครับผมนี่คือมัตสึสกะ A5 ครับ
โอ้โห A5 เมื่อกี้3เมื่อกี้เนื้อแซลมอนใช้ 3A
เออ
อันนี้ 5A ใช่ไหมครับ
ไม่ชิมไม่ได้แล้ว
ครับผมถูกต้องครับ
เออ
ก่อนที่จะชิมเราให้ดูใกล้ๆก่อน
คุณ เกิดความอิจฉาขึ้นเลยทีเดียว ชิมคุณ
คุณผู้ชมคุณแอนดี้ทานไม่ได้แปลว่าอะไรแปลว่า2ชิ้นนี้ก็เป็นของเรา
ผมทานไม่ได้
เชฟครับต้องจิ้มอะไรไหมเอาตามความจริงอะ
ที่จริงเอาต้องเอาวาซาบิใส่ข้างบนนิดนึงฮะ
เอาวาซาบิใส่ข้างบนนิดนึง
แล้วก็ไม่ต้องจิ้มอะไรใช่ไหมครับ
ไม่ต้องจิ้มนะครับเพราะว่าเนื้อมัตสึสกะเราหมักกับน้ำ
เนื้อมันจะมี อ๋อไม่สักครู่ผมเห็นก่อนที่จะทำก็มีการหมักน้ำจิ้ม
สูตรพิเศษแล้วครับ
เล็กน้อยเห็นไหมดูน่ารัก
เล็กๆน้อยๆครับ
เนื่องจากเราไม่กินเผ็ด
ดูน่ารักเพราะคุณทานได้อะสิ
ใช่
ผมเกิดอาการเคืองเล็กๆที่ผมทานเร็วไม่ได้นะ
จะกินแล้วนะหนึ่งชิ้นใหญ่มาก
มีหลักฐานนะครับ
เชฟครับถามจริงๆสมควรจะต้องกินหนึ่งคำให้หมดหรือเปล่า
ใช่ครับผมถูกต้องครับ
เขาห้ามกัดนะทำธรรมเนียมญี่ปุ่นอ่ะถือเสียมารยาท
จริงเหรอ
จริง
คุณผู้ชมหนึ่งสองสาม
โอเคทุกคนเป็นพยานนะครับเดี๋ยวสิ้นเดือนเรียกบินเก็บที่น้องปังปอนนะครับมาปันทานกันไปแล้ว โอ้อ่ะดูจากหน้านะคือถ้าบินได้บินไปแล้วอ่ะอร่อยมาก คุณอธิบายนิดนึงอ่ะเดี๋ยวระหว่างที่คุณปังปอนกำลังเคี้ยวอยู่ให้ฝากร้านสักนิดนึงครับร้านอยู่ที่ไหนอย่างไรฝาก Facebook ด้วยอ่ะ
ร้านอยู่ที่ถนนโกมารภัจจ์นะฮะ
ครับ
ใกล้ๆกับโรงเรียนวิทยาสาธิต ติดกับสี่แยกวชิระนะฮะ
ครับผม
ครับผมแล้วก็ สามารถติดตา
แฟน ของความเคลื่อนไหวของโปรโมชั่นต่างๆ
มได้นะฮะอยู่ที่
นี่ไง
ได้
ใช่ครับ
Facebook ขึ้นให้แล้วนะครับ
ครับผม
TEPPAN ซูชิแอนด์กริล
ซูชิแอนด์กริล ครับผมอ่ะเชฟมีอะไรฝากสักเล็กน้อยไหม
ของ
ครับผมสำหรับลูกค้าในรายการนะครับผมถ้าไปสามารถลดได้เลยครับ10%ครับผม
เอ
อ๋อ
อเอาสิเอาสิ
ก็คือแจ้งพนักงานได้เลยว่าดูมาจากรายการยกกำลัง8
ครับผม
ไม่คุณเชฟยิ่งเขาอยู่ตลอดเขาเป็นคนคุมคุณภาพ
ครับผม
อ่า
เข้าไปถึงเอาโชว์หน้าแล้วบอกดูยกกำลัง8มาเชฟยิ่งหล่อมากลดไปเลย
เออ
10%
ลดไปเลย 10% นะครับคุณผู้ชม 10%
เอาสิ ครับเดี๋ยวนะผมได้ยินอีกอย่างหนึ่งมันมีโปรโมชั่นอีกอย่างหนึ่งอะไรเกี่ยวกับทูน่านะครับเชฟ
อร่อยมาก
ตอนนี้ที่ร้านมีโปรโมชั่นทูน่านะครับทูน่า เป็นเกี่ยวกับทูน่าทุกเมนูแล้วครับผม
ครับ
ซื้อ1แถม1ครับ
วันนั้นไปทานยำทูน่าอะไรสักอร่อยมากแล้วนึกในใจเฮ้ยทำไมมาสองจานวะ
ใช่ ใช่แล้วก็งงว่าใครสั่งซ้ำใครสั่งซ้ำแต่ว่าไม่ใช่เขาบอกว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคุณผู้ชมของดีขนาดนี้
แล้วก็งงไม่เห็น ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ครับ
อร่อยมากจริงๆขอบอก
จริงๆอันนี้
นะไปลองกินกัน
คือจะบอกเลยว่าเขาไม่ได้จ้างให้เราเอามาพูดว่าอร่อยอร่อยอร่อยหน้าจอเพราะจริงๆแล้วมันอร่อยเราเลยเอามาออก
คุณผู้ชมมันแบบมันอร่อยมากอ่ะ
จริงๆนะแล้วอย่างเนื้อ
เนื้อมันนิ่มมาก
ใช่แล้วอย่างเนื้อทูน่าก็ไม่ใช่เกรดธรรมดานะครับคือทานแล้วรู้เลยว่าของสดใหม่อร่อยจริงๆทุกอย่างทุกเมนูอร่อยและสด
ใช่
ครับผม
คุณปิดรายการไป
เอาฝากเบอร์โทรศัพท์ของที่ร้านนิดนึงอ่ะเดี๋ยวขึ้นให้ที่หน้าจอนะสำหรับคนที่อยากจองโต๊ะที่นั่งนะครับ 0980316601 เปิดตั้งแต่เวลา
11 โมงถึง 5 ทุ่มครับ
11 โมงถึง
11:30 หรือเปล่าคุณ
11 โมงครึ่งครับถึง11โมงครึ่งถึง 5 ทุ่ม
เจ้าของ 11:30 ถึง
11 โมงครึ่งถึง
5ทุ่ม
5 ทุ่ม 5 ครึ่งนะครับถ้าไป
5 ทุ่มนะครับ
11 โมงเนี่ยก็มีคนอยู่แล้วแต่ต้องไปช่วยเขายกโต๊ะลง
เขาไม่ยกโต๊ะลง
ไม่ยกเก้าอี้ลง
เออโอเค
เอาสิเอาสิเดี๋ยวฝากแฟนเพจของเรานิดนึงนะครับ www.facebook.com/ ยกกำลัง8นะครับสำหรับคนที่ติดตามและอยากทราบความเคลื่อนไหวทุกความเคลื่อนไหวของเราและพร้อมทั้ง ชมวิดีโอ rerun ย้อนหลังคุณฝากแอปพลิเคชันของสักนิดนึงสิ คุณทำงานนิดนึง
แอปพลิเคชัน Idea TV 8 ครับผมเข้าไปที่
ครับ
Play Store หรือ App Store ก็ได้นะครับแล้วก็
ครับ
search เลยว่า Idea TV
ครับ
8 นะครับผมก็จะได้แอปพลิเคชันที่เป็นหน้าตาแบบที่โชว์อยู่ตรงนี้มานะครับโหลดใส่มือถือไว้สามารถดูทีวีออนไลน์ได้ตลอดเวลาจะรู้ว่าของอร่อยอยู่ไหน
ครับผมแล้วก็ฝากโฆษณาไว้สักนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ติด สนใจจะติดต่อโฆษณากับเรา 076221171 ครับผม วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากๆที่มาเป็นเกียรติกับรายการของเรานะครับเดี๋ยวจะแวะไปชิมกันและเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านที่ชมอยู่ก็จะไปทานกันนะขอบคุณมากครับ
ครับ มากครับ
นะครับก็ยกกำลังอร่อยวันนี้อร่อยมากแล้วก็
ครับ อร่อยเต็มๆฟินจริง
สนุกมากนะครับผมได้เห็นเขาทำอาหารญี่ปุ่นสดๆตรงนี้ด้วยนะครับดีใจมากพรุ่งนี้พี่แพนเค้กน่าจะได้กลับมาอยู่กับเราแหละ
ๆครับ แต่คุณไม่อยู่ <laughs> โอเค ครับผมพรุ่งนี้จะมีอาชีพเด็ดๆมานำเสนอกันเรื่อง
ใช่ใช่ถูกต้อง
ดอกไม้พรุ่งนี้นอกจากวันนี้มีเต็มแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มีเต็มแล้วสีสัน
โอเค ใช่หวานหวานเหมาะกับแพนเค้กนาง
สวยงาม ครับผม
โอเคเดี๋ยวปอยพี่แอนดี้นะครับแล้วก็ TEPPAN
ครับ
นะครับต้องไปก่อนนะครับผมเจอกันพรุ่งนี้ 5:30 ถึง 6:30 นะครับกับยกกำลัง8สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ